แม่จ๋า หนูกลับมาแล้วจ้ะ
อ้าวฟ้า ทำไมกลับมาเร็วตลอดเลย ไม่มีเรียนเหรอลูก
จ้ะแม่ พอดีช่วงนี้โรงเรียนขอเลิกครึ่งวันน่ะ ดีเสียอีกหนูจะได้กลับมาดูแลแม่ไงจ๊ะ นี่จ้ะแม่
แล้วฟ้ากินข้าวมาหรือยังลูก
หนูกินมาจากโรงเรียนแล้วจ้ะ แม่กินเถอะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวครูเช็คชื่อนะคะ ธนกฤษค่ะ
มาครับ
พรชิตา นิพาวัน นิพาวันค่ะ ฟ้าหายไปไหนมีใครทราบบ้างคะ
แม่จ๋า ฟ้าไปโรงเรียนก่อนนะจ๊ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก หนูเคยบอกว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นครู สู้ๆนะลูก
เฮ้ย นั่นฟ้านี่หว่า มันทำอะไรวะ ครูคะครูคะ เมื่อตอนเช้าหนูเห็นฟ้าเขาเปลี่ยนจากชุดนักเรียนเป็นชุดบ้าน ไม่รู้จะไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ไม่น่าเลยฟ้า ใครรู้จักบ้านฟ้าบ้าง ตอนเย็นพาครูไปหน่อยนะ
ได้ค่ะครู
เหนื่อยไหมลูก ทั้งเรียนทั้งดูแลแม่
ไม่หรอกจ้ะแม่ แม่อุ้มท้องหนูมาตั้งเก้าเดือน และดูแลหนูจนโตมาขนาดนี้ หนูดูแลแม่แค่นี้สบายมากจ้ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะร้องเพลงให้แม่ฟังนะคะ เพลงที่แม่ชอบร้องให้หนูฟังตอนเด็กๆไงใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอ
ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป
ฟ้า สวัสดีจ้ะแม่ เห็นฟ้าไม่ไปโรงเรียนหลายวันแล้ว ครูก็เลยมาเยี่ยม ครูเป็นห่วง
อ้าวลูก หนูออกจากบ้านทุกวัน แล้วทำไมถึงไม่ไปโรงเรียน
ขอโทษค่ะแม่ที่หนูโกหก
แม่เข้าใจลูกนะว่าลูกทำเพื่อแม่ แต่ทำไมลูกต้องทิ้งความฝันของตัวเองด้วย
หนูยอมทิ้งความฝัน แต่หนูจะไม่ยอมทิ้งแม่เด็ดขาด หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูลูก
แม่ หนูกลับมาแล้วจ้า